สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรูบิก สิบสามคูณสิบสาม นะครับ ลูกนี้เป็นโมยูเบยหลง สิบสามคูณสิบสาม นะครับ ผมซื้อมาในราคา สองพันเก้าร้อย นะครับ สองพันเก้าร้อย นะ โคตรแพงเลย วันนี้ผมจะมา test การบิดกันดูนะครับ ว่าบิดได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเพิ่งมาวันวันศุกร์นี้เลยนะครับ ก็นี่บิดได้ครับ ระวังเรื่อง corner cutting นะครับ เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู นี่นะครับ จะเป็นนี้ แล้วก็เราจะอุ้ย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 ทุกคนครับ อย่าไปทำแบบเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวรูบิกพังผมไม่รับผิดชอบนะ เนี่ยทำอย่างเงี้ย อย่าไปทำนะ เดี๋ยวรูบิกหลุด โอเค ก็จะทำแบบนี้นะครับ มันก็จะหมุนแบบนี้เลย หมุนยากมากเลย อันนี้สิบเซนเลยนะครับ ตอนนี้สิบเซน นี่ครับ หมุนได้ด้วยเหรอ หมุนด้วยหมุนด้วย หมุนได้ด้วย อันนี้แพงมากเลย สองพันเก้าร้อย อันนี้ เดี๋ยวผมทำ pattern สวยๆให้ทุกคนดูมา วันนี้ผมจะทำ pattern ให้ทุกคนดู นี่ กล้องอาจจะเบี้ยวๆหน่อยนะ เพราะว่าผมใช้กล้องโทรศัพท์นะ มันจะของผมมันจะเบี้ยวนะครับ แล้วมันจะอัดยากผมต้องนอนอัด เนี่ยผมนอนอยู่นะครับ นี่นอนอยู่ มันอัดแบบปกติไม่ได้ โอ้ย ยากจริงๆ มาได้แล้วครับ เราจะหันมาด้านนี้นะ แล้วก็ปุ๊บ เออ ได้แล้วอ่า แบบนี้ครับผม เราจะทำเป็นแพทเทิร์นนะ โอ้ย ยากเหลือเกิน โอ้เสียงผมมันจะแปลกๆนิดหน่อยนะ เพราะผมเนี่ยมันยากมากเลย
คอเสื้อสวยจัง
โห
ข้างหลังสูง ข้างหน้าข้าง
หมุนยากมาก โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมผมทำจบเลยแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้ผมทำเป็นอันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวผมทำอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอผมแก้ทำทำอีกชั้นหนึ่งก่อน เออเมื่อกี้เกือบพลาดนะครับ เนี่ยเมื่อเมื่อกี้มันไม่ใช่เลยนะครับ รูบิกอะเมื่อกี้สีมันไม่ใช่เลย ผมตกใจมากเมื่อกี้ ผมนึกว่าผมพลาดไปแล้วนะครับก็ยังชั่วนะพระเจ้าช่วยไว้ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมทำเสร็จแล้ว นี่นะครับ สวยไหมครับ เต็มเต็มสิบให้เท่าไหร่ พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลย